โอเค สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรคเณศ พันธ์สวัสดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็วันนี้ จะมาทำคลิป Q&A ครั้งที่ 1 นะครับ เนื่องจากว่ามีหลายคำถามที่ Subscriber หรือผู้ติดตามเพื่อนๆ ผู้ติดตามใน YouTube Channel ครับส่งคำถามมาแล้วบางคำถามพิมพ์ตอบได้ง่าย บางคำถามก็พิมพ์ตอบได้ยากก็ใช้วิธีการพูดเอาน่าจะดีกว่านะครับ ก็ ผมขออนุญาตเริ่มไอตัว Q&A ของรอบนี้เลยนะครับ ครับ อันแรกก็คือ มี subscriber ใน YouTube ถามว่าการเขียนโค้ด PSO จำลอง การเขียนโค้ดโปรแกรมเช่น PSO หรือการเขียนโค้ด SA อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเอา ปากกาเลเซอร์มาก่อนเนาะเขียน PSO หรือเขียน SA อะไรประมาณนี้ ตอนแรกอาจารย์ให้ดูโมดูล แล้วอาจารย์ก็เขียนโค้ด ผมอยากทราบว่าอาจารย์ เอาข้อมูลจากไหนหรือพิจารณายังไงว่าต้องเขียนโค้ดแบบนี้ ผมคิดว่าน่าจะใช้พื้นฐานจากการทำงานของ Excel หรือเลือกฟังก์ชันการทำงานในการดำเนินการโมดูล ผมเข้าใจถูกไหมครับอ่ะถ้าผมอ่านคำถามแล้วผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็คือเหมือนถามว่าเนี่ยดู เห็นคอนเซปต์ประมาณนี้เรารู้ได้ไงว่าจะเขียนโค้ดด้วย VBA ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ จริงก็จะยกแค่รูปมาเพราะว่า เหมือนกับว่า subscriber ก็ถามมาว่าจากรูปนี้เงี้ยรู้ได้ไงว่าจะต้องเขียนโค้ดอย่างนี้นะครับ ก็ ไหนๆก็หยิบไอเอกสารมาแล้วก็อ้างอิงที่มาที่ไปให้เขานิดนึง นะครับ โอเค ผมก็คิดว่าผมก็กลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันต้องทำยังไงหนอถึงจะเขียนได้ ผมก็ คิดว่าผมตอบคำถามนี้ประมาณอย่างนี้ดีกว่า นะครับ คือมันมีอยู่2อย่าง อันแรกคือถ้าจะเขียนโปรแกรมได้เนี่ย อันที่หนึ่งคือเข้าใจไอ้ตัวทฤษฎีของโปรแกรมนั้นก่อน อย่างเช่น สมมุติว่าผมจะเขียน SA นะครับเขียน Simulated Annealing ไอ้ตัวเนี้ย เราก็ไม่ได้เขียน Simulated Annealing จากตัวนี้โดยตรงนะครับ แต่ว่าเราไปทำความเข้าใจคอนเซปต์มันว่า Simulated Annealing เนี่ยคอนเซปต์มันเป็นยังไง แล้ว พอเจอไอ้ตัว สมการของมันเราก็จะเข้าใจว่าสมการของมันเนี่ยใช้บังคับเงื่อนไขอะไรเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับ พอเรา จับ concept มันได้แล้วว่ามันประมาณนี้ แล้วเราก็รู้ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันนี้หรือใช้อะไรเมื่อไหร่ ตรงนี้ทำเพื่ออะไรเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเขียนโค้ดได้ อันนี้เรื่องที่1นะครับ ก็คือเข้าใจหลักการทำงานของโค้ด เช่น สมมุติถ้าอยากเขียนด้วย SA เราก็มาดู concept มันตรงนี้ ถ้าจะเขียนด้วย PSO เราก็ไปดู concept ดู procedure มันคร่าวๆว่าหลักการการทำงาน process ของมันเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เราจะเกิดผลยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็พอเข้าใจไอ้หลักการทฤษฎีอะไรของมันแล้วอะเราก็มาเขียนเองนะครับ คราวนี้ไอ้คำสั่งที่ต้องใช้นะครับ จริงๆ เราเขียนด้วย Visual Basic ก็ได้ เขียนด้วย Python ก็ได้ เขียนด้วยภาษาอะไรก็ได้หมดเลยฮะ แต่ว่าไอ้ตัวที่ผมคิดว่าสรุปคร่าวๆว่าตัวที่สำคัญคือในแต่ละภาษาเราต้องรู้จักตัวแปรที่เพียงพอสำหรับการเขียนนะครับ รู้จัก array ที่เพียงพอสำหรับการเขียน ซึ่ง array ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือตัวแปรลำดับที่ลักษณะคล้ายๆเวกเตอร์นะฮะ ไอตัวแปร array เนี่ยอาจจะเป็นตัวแปร array 1 มิติ 2 มิติ หรือเป็น dynamic array คือ array ที่ปรับขนาดได้ คือจะใช้ภาษาอะไรเขียนก็ช่างให้ต้องรู้จักตัวแปร แล้วก็รู้จักตัวแปร array แล้วก็ใช้ index ของมันได้คล่อง แปลว่าสมมุติว่าเรา มีตัวแปรที่เป็นลักษณะเป็น array แล้วเราสามารถมี index ตัวหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถที่จะ move ไปยังจุดต่างๆใน array ได้คล่องอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็รู้พวก loop ต่างๆ เช่น for กับ if อะไรเงี้ย for if เนี่ยใช้เยอะมาก แล้วก็ while อะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าก็หลักการที่ว่า เอ้ย เราเจอเห็นโค้ดหรือเห็น paper แล้วเราเอามาเขียนโปรแกรมเองเนี่ย ก็ต้องรู้ประมาณนี้ ตัวแปร array แล้วก็การเอา index ไปอ้างถึงจุดต่างๆใน array แล้วก็ไอ้พวกคำสั่ง if คำสั่ง for คำสั่ง while ของภาษาต่างๆนะครับ พออันที่หนึ่งเรา รู้ concept แล้วว่า concept ของสิ่งที่เราจะเขียนน่ะอัลกอริทึมมันเป็นยังไง มันมีหลักการยังไง จุดเด่นจุดด้อยมันยังไง และอันที่สองเรามีคำสั่งที่จะเรียกใช้มันเพียงพอแล้ว ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมสำหรับผมนะ ผม คิดว่า ถ้าเผื่อเราสามารถที่จะ เรียงลำดับมันบน Excel ได้ ผมไม่ได้พูดถึงการเขียนบน Excel นะ แต่ผมพูดถึงการเขียนทั่วไปเลย ถ้าเราสามารถที่จะเรียงลำดับมันบน Excel ได้ เช่น สามารถที่จะคำนวณมือผ่านทาง Excel ได้ว่ารอบแรกทำอะไร รอบที่ 2ทำไง รอบที่ 3ทำไงเงี้ย แล้วก็เหมือนทำนี้ได้เนี่ย มันก็แปลว่าเราเขียนโปรแกรมได้ เราก็แค่เอาลำดับการทำงานมาเรียงเรียงเรียงต่อกัน ก็จะเขียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอบว่าดูคำถามที่ว่าเห็นโค้ดอย่างนี้แล้วเขียนออกมาเป็นโปรแกรมได้ไง ผมก็ตอบในลักษณะนี้ว่า ก็คือ เข้าใจตัวทฤษฎีของเรื่องที่จะเขียน แล้วก็อันที่สองคือรู้คำสั่งเพียงพอไม่ต้องรู้ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าโปรแกรมเมอร์จะไม่รู้คำสั่งทั้งหมดอยู่ละอยากใช้อะไรก็ไปค้นแล้วก็เอามาใช้ได้ แต่รู้ที่มันเพียงพอ นะครับสำคัญคือตัวแปร array และ index ที่จะอ้างถึง array แล้วก็ if for อะไรพวกนี้สำคัญ นะครับ โอเค คราวนี้ต่อมาก็อีกคำถามหนึ่งก็คืออาจารย์ครับขอถามหน่อยว่าอาจารย์มีหลักการยังไงในการเปลี่ยน โมเดลทางคณิตศาสตร์ให้อยู่ในรูปโค้ดนะครับ สองคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะผมชอบคำถามมาก <laughs> มันเป็นคำถามที่แบบสำคัญสำหรับการแปลงโค้ดหรือการเขียนโปรแกรมในการทำพวกนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ถามคำถามก็คือไอ้โมเดลตัวนี้จะแปลงเป็นโค้ดได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ โมเดลด้าน Optimize ครับผมก็สรุปคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะ คือในโมเดลด้าน Optimize เนี่ยมันจะมี Objective Function เนาะ ถ้าผมยกตัวอย่างนะ จะเป็น linear จะเป็น non linear ก็ช่าง มันจะมี objective function แล้วก็เงื่อนไขนะครับ constraint นะครับ จะมี objective function และ constraint แล้วมันก็จะมีตัวที่สำคัญคือ decision variable นะครับ decision variable decision variable ก็คือตัวแปรตัดสินใจถูกไหมฮะ ถ้าเผื่อเป็นพวก linear หรือ non linear ก็คือตัวค่า x ที่เราอยากจะหา คราวนี้โดยมากเนี่ย ก็จะบอกว่าไอ้ค่า x ที่เราจะหาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะถ้าเขียน AI เราก็จะให้ AI เนี่ยหาค่านี้ให้เราส่วนใหญ่นะ ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ต่อมาคือ objective function objective ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะกลายไปเป็น fitness function หรือไม่ก็ถูกไปแปลงให้มันเกี่ยวข้องกับ fitness function นะครับ ไม่ว่าจะเป็นGA ไม่ว่าจะเป็น PSO อะไร ส่วนใหญ่ objective จะกลายไปเป็นพวกกลุ่ม fitness function กลุ่ม evaluation function ใน meta heuristic นะครับ ส่วน decision variable ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแปร นะครับ คราวนี้ ส่วนเงื่อนไขเนี่ย เงื่อนไขบังคับหรือ constraint เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวมาบอกว่า ไอ้ decision variable เราที่หาเนี่ย มันเป็น feasible solution หรือมันเป็น infeasible solution อะไรประมาณนี้ หรือพูดง่ายๆมันจะทำให้อยู่ใน feasible region หรือ infeasible region อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เอา ตัวอักษรออกกันอ่ะประมาณนี้เนาะ คราวนี้ มันก็มีอยู่ 2 แบบ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ไอ้ตัวแปรตัดสินใจเนี่ย ส่วนใหญ่ มันจะกลายไปเป็น decision variable มันไอ้ decision variable ส่วนใหญ่มันจะกลายไปเป็นพวกโครโมโซมหรือไอ้ชุดคำตอบของเราไม่ว่าจะเป็น GA หรือ PSO นี่แหละ คราวนี้มันก็มีอยู่ 2 อย่างว่า เราจะแปลงมันยังไง เทคนิคเราจะแปลงเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ถ้าเผื่อเราตั้งตัวเอา decision variable มาใส่เป็นโครโมโซม หรือเป็นค่าที่จะหาในแต่ละอัลกอริทึมของเราเนี่ย บางครั้งพอ meta heuristic ทำการสุ่มหรือปรับปรุงคำตอบเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ทำให้คำตอบที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นวงสีฟ้าก็ได้ หรือเป็นวงสีส้มก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นวงสีฟ้าคืออยู่เป็นอาณาบริเวณทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็อาจจะมีบางตัวที่ไม่ผ่าน constraint พวกนี้นะฮะ คราวนี้ ถ้าเผื่อเราดีไซน์ไอ้ตัวแปรของเราในโปรแกรมเราดีๆเนี่ย มันก็จะทำให้ decision variable เนี่ย เป็นเฉพาะวง สีส้มนะครับ ถ้าเราทำให้มันเป็นเฉพาะในวงสีส้มได้เนี่ย มันก็ทำให้เวลาเรา search หาคำตอบเนี่ย มันอยู่ในนี้ มันก็ใช้เวลาน้อยกว่า แล้วในการหาหนึ่งคำตอบมันก็มีคุณภาพมากกว่าการที่เราให้มันวิ่ง search อยู่ใน search space ทั้งหมดที่มันมีบริเวณที่เป็นคำตอบไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่ผมมองว่าไอ้ตัวที่สำคัญจริงๆ ก็คือไอ้เทคนิคในการ เขียนโปรแกรมให้คำตอบเนี่ยคำตอบ decision variable เนี่ยอยู่ใน feasible region คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผม อย่างเวลาผมอ่าน paper หรือว่าผมไปฟัง conference เนี่ย ตัวที่ผมสนใจสมมติว่ามีนักศึกษาหรือว่ามีเพื่อนอาจารย์ด้วยกันมาพูดเรื่อง meta heuristic กับปัญหา transport บ้างปัญหานู่นนั่นนี่บ้าง บางทีผมก็จะได้ยินใช้ GA บ้างใช้ PSO ใช้นู่นใช้นั่นใช้นี่ ผมก็จะไม่ได้โฟกัสตรงตัว GA หรือ PSO ถ้าอาจารย์เขาไม่ได้บอกว่าจะปรับปรุงตรงนั้น แต่ผมจะมาโฟกัสตรงเรื่องของการแปลงไอ้ตัวนี้ฮะ การจากชุดตัวแปรเนี่ย การ encode การ decode คำตอบจากตรงนี้มาเป็นให้ว่าไอการดีไซน์ ตัวแปรเขายังไงที่ให้มันอยู่ใน feasible region ไม่เกินออกไปอะฮะ พอเข้าใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องนี้อธิบายยากเหมือนกัน พูดง่ายๆ คือว่า ตัว objective จะกลายเป็นเหมือน fitness function หรือเป็น objective function ของ meta heuristic อยู่แล้ว ตัวแปรตัดสินใจในไอ้ linear programming model เนี่ย มักจะกลายมาเป็น ตัวแปรมักจะเฉยๆนะฮะของปัญหา meta heuristic อยู่แล้ว ส่วน constraint เนี่ย มันจะกลายมาเป็นบริเวณที่เป็น feasible region หรือ infeasible region อะไรประมาณนี้ นะครับ คราวนี้เวลาไปฟัง conference หรือว่าไปอ่าน paper อ่ะ ผมก็จะเวลาเจอปัญหาอะไรต่างๆ ผมก็จะโฟกัสว่าเขาดีไซน์ตัวนี้ยังไงนะครับดีไซน์ตัวแปรใน meta heuristic ยังไง ให้มันอยู่ใน feasible region นะครับ ก็ผมก็ตั้งแต่ ไปฟัง conference หรือไปอ่าน paper มาก็เราก็จะได้เทคนิคเพิ่มขึ้น นะครับเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า อ๋อ ถ้าดีไซน์อย่างเงี้ยมันจะหลุดดีไซน์อย่างเงี้ยมันจะอยู่แค่ในนี้ นะครับ ก็นี่ก็คือวิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปจากทั้งหมดเลยก็คือ เข้าใจตัวอัลกอริทึมก่อน เรียนรู้คำสั่ง แล้วก็เรื่องของปัญหาเนี่ย เราก็เหมือนกับ ดู paper ด้วย แล้วก็ศึกษาเองด้วย คิดเองด้วยอะไรด้วยสารพัดนะครับว่า จะดีไซน์ยังไงให้มันเป็นอยู่ใน feasible region ผมยกตัวอย่าง อย่างเช่นสมมุติว่านักศึกษาผมคนหนึ่งเนาะจะทำโปรแกรมจัดตารางสอน นะครับ คราวนี้จัดตารางสอน ในมหาลัยเนี่ยมันก็มีทั้ง อาจารย์ มีทั้งอาจารย์ว่างวันไหน มีทั้งห้องเรียนว่างวันไหน มีทั้งนักศึกษาว่างวันไหนอะไรประมาณนี้ นะ แล้วก็มันทำให้แบบมีโอกาสสูงมากที่ตัวแปรในเนี่ยมันจะใหญ่ นะครับ แล้วถ้าเรา random ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนมันจะออกไปนอก feasible region ได้ง่ายนะครับ คราวนี้ไอตอนที่สร้างเนี่ย ผมก็ให้นักศึกษาไปดูว่า เวลาไปอ่าน paper ทำไงให้เขาดีไซน์ใน paper หรือในอะไรเงี้ยเขาดีไซน์ยังไงให้คำตอบมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ประมาณนั้นเราต้องวางตัวแปรยังไง ถ้าวางอย่างนี้จะหลุดไหม ถ้าวางอย่างนี้จะหลุดไหม การ decode การ encode จากตัวแปรตรงนี้มาเป็นคำตอบเนี่ยเป็นยังไง นะครับ ก็อันนี้ก็คือ <laughs> คำตอบในส่วนผมว่าที่คำถามว่า ดูอัลกอริทึมแล้วเขียนได้ยังไงนะครับ แล้วก็ การแปลงจากปัญหามาเขียนเป็นโค้ดอะเขียนยังไงนะครับ ก็ ไม่ทราบว่าตอบแล้วจะ ตรงใจหรือเปล่าจะ ตรงกับคำถามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ ก็มี Q&A อันอื่นที่ผมค้างไว้ยังไม่ได้ตอบอยู่บ้างเหมือนกัน ก็ขออนุญาตตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็นานมากแล้วนะครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ ว่าจะทำให้ยังไม่ได้ทำให้สักทีก็คือมี subscriber ถามว่า multi objective aggregate planning อ่ะ คือผมเคยบรรยาย aggregate planning เป็น linear programming model นะครับ แล้วก็มีคนถามมาว่าถ้าเป็น multi product เนี่ย นะครับทำ aggregate เนี่ยจะโมเดลยังไงนะครับ ก็ผมไม่ได้ทำคลิปให้สักที ก็เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมีสอนในรายวิชา POM ของปอโทละ เดี๋ยวผมจะสอน aggregate planning แล้วผมก็จะสอนให้เลยไปเป็น multi product ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงให้นะครับ อันที่ 2 ก็อีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องของว่าเมื่อไหร่สอน PSO นะครับ ก็จะบอกว่าผมขอPSO จะขยับไปช้ากว่านี้นิดนึง เพราะว่าตอนนี้ คราวที่แล้วเนี่ยเหมือนสอน PSO นักศึกษาไป แล้วปรากฏว่านักศึกษาเพิ่งสอบมาหรืออะไรเงี้ย แล้วเด็กนักศึกษาก็จะเบลอๆ ก็เลย ทำให้ นักศึกษาในคลาสเนี่ยยังไม่ได้ PSO ผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผม สอน PSO ใหม่ให้นะครับ แล้วก็ ค่อยลงคลิป ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสอน PSO ใหม่ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาคลิปมาลงสำหรับตัว PSO นะครับPSO มี เหมือนกับว่ามีคลิปที่บรรยายไว้ปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคลิปอันนั้นน่าจะดูยากนิดนึงผมสังเกตดูขนาดเด็กป.เอกมานั่งดูก็รู้สึกยาก เพราะที่ยากไม่ใช่อะไรฮะ คือสัปดาห์มันเหลือน้อยละ ผมเหลืออีกประมาณ 3 สัปดาห์หรืออะไรประมาณนี้ แล้วมันจะต้องปิดคอร์ส ผมก็เลยสอนแล้วก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมาสอน GA อยู่เยอะ นะครับ แล้วก็สอน PSO น้อยเพราะสอน PSO หลัง GA ปีนี้ก็เลยสลับสอน PSO ก่อน GA นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ GA เข้าใจว่าคงไม่ละเอียด ถ้าใครอยากได้ GA ละเอียดละเอียดลองไปตามดูที่คลิปเก่าๆนะครับ GA จะละเอียดกว่านะครับ อีกอันหนึ่งเรื่อง Power BI นะครับ ก็มี เพื่อนๆอาจารย์มี Subscriber นะครับ ถามมาว่าไอ้ Power BI ที่บรรยายนะครับมี Excel ตัวอย่างไหมนะครับ ก็ตอนนี้ผมเอา Excel ไปลงให้แล้วนะครับ ในใต้คำถามนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เอาลิงก์ไปวางไว้นะครับ ก็เอาลงไว้ใน Dropbox แล้วก็ส่งลิงก์ไปนะครับ ถ้าเผื่อผมเผลอไปลบ <laughs> ไอ้ไฟล์ Excel แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ทักมาใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ แต่ตอนนี้เข้าใจว่า ไฟล์ Excel นั้นน่าจะยังอยู่ นะครับแล้วก็มีเรื่องเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าคลิปที่บรรยายไปนะครับคลิปตัวนี้จะได้รับความนิยมเยอะสุดอาจจะเพราะว่าเวลามันสั้นกว่าตัวอื่นด้วย นะครับแล้วก็รูปมัน ดูน่าสนใจมากอะไรประมาณนี้คลิปนี้ก็จะคนดูเยอะสุดจากวันนี้ก็ประมาณสัก6,300แล้วนะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปผมนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยฮะรู้สึกว่า ทำแล้วมันมีประโยชน์กับสังคมอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกดี อ่ะคราวนี้ผมก็อยากจะบอกอีก2อันนะครับคือไอ้คลิปแรกเนี่ยดูแล้วแบบ มันก็จะ เหมือนกับว่าใครที่เพิ่งศึกษาปุ๊บดูก็จะพอรู้ว่า Power BI ทำอะไรได้นะครับใช้คำสั่งอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คลิปนี้คราวนี้จริงๆผมอยากบอกว่ามันมีอีก2คลิปที่ละเอียดนะครับไอ้คลิป2คลิปที่ละเอียดเนี่ย นะครับมันจะต่างกับคลิปแรกอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าคลิปแรกเนี่ยสมมุติว่ายังไม่เคยศึกษา Power BI มาเลยเนี่ยดูปุ๊บเนี่ยก็จะ เข้าใจว่าอ๋อ Power BI เนี่ยมันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้หลักการคร่าวๆมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่พอจะเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะได้ในระดับหนึ่งละนะครับไปเล่นต่อไปอะไรก็ได้ละในเวลาชั่วโมง 40 นาทีที่ดูนะครับ สองคลิปเนี่ยจะเหมือนกับว่าจะละเอียดกว่านะครับสองคลิปหลังเนี่ยจะละเอียดกว่าคือผมมองว่าบางครั้งเนี่ยพอใช้ Power BI เป็นหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าบางครั้งพอไปทำงานในโรงงานหรือในองค์กรปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยยังให้ข้อมูลมาหรือลูกน้องที่ทำงานเนี่ยให้ข้อมูลมาไม่ตรงกับที่ Power BI คือไม่ตรงใจเราอะนะครับคราวนี้ถ้าเราอยากได้กราฟหรืออยากได้อะไรที่มัน ได้กราฟิกได้รูปอะไรวิเคราะห์ได้ตรงใจเราเนี่ยผมก็ว่าไอ้สิ่งสำคัญจุดหนึ่งก็คือการดีไซน์ว่าเขาต้องเอาข้อมูลมาให้เราหน้าตาประมาณไหนนะครับซึ่งผมว่าไอ้คลิปอันเนี้ยนะครับคลิปอันเนี้ย จะมี detail ว่าข้อมูลที่จัดเก็บมาหน้าตาประมาณไหนที่ใช้ได้บ้างอย่างไหนที่ Power BI ชอบอย่างไหนที่ Power BI ไม่ชอบ นะครับ ก็จะอยู่ในคลิปที่2ส่วนไอ้คลิปที่3อันเนี้ย จะเป็นตัวอย่างเล็กๆคือข้อมูลบางอย่างที่ตัว Power BI ไม่ชอบ นะครับมันจะมีแบบข้อมูลบางชนิดที่แบบมันไม่เหมือนถ้า Power BI ชอบเนี่ยมันอาจจะเหมือนผ่าน normalization มา normal form สัก3ระดับอะไรเงี้ย Power BI จะชอบ1แค่ผ่านมา1ระดับก็เป็นไปได้ละอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าผ่าน3ระดับเนี่ยมันจัดเก็บข้อมูลง่ายอะไรง่ายนะครับส่วนคลิปที่2เนี่ยจะเป็นพวกข้อมูลที่ไม่ผ่าน เหมือน Power BI ไม่ชอบ คือไม่ได้ผ่าน normal form นะครับ มันยังอยู่ในรูปของพวกตาราง pivot table pivot table อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถแปลงจากสิ่งที่ Power BI ไม่ชอบเนี่ยให้ Power BI ชอบได้ แต่คลิปที่ 3 เนี่ยอาจจะดูยากนิดหนึ่งผมเอาตัวอย่างที่ง่ายมาด้วย แล้วก็ตัวอย่างหลังๆ มันซับซ้อนนะครับมันก็อาจจะต้องเข้าใจยากนิดหนึ่งครับ ก็หมดแล้วสำหรับ Q&A แล้วก็สิ่งที่อยากจะพูดนะครับ ก็ขอบคุณ Subscriber ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับ ขอบคุณครับ